इमिना सकारेण पुर्थाङ्गोचयामि इमिनासकारेण थाम्मापि पोचयामि यमिनासकारेण सङ्खाम् अपि अरहं रहंसम्मासम्भुतो बखवा พุทธังพะกวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพัวตาธโมธรรมนามัสสามิสุปฏิปันโนพคววตสาวกสังโฆสังขังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรนังคายฉามีธรรมมาสรนังคายฉามีสังฆังสรนังคายฉามีทุติยามปิพุทธังสรนังคายฉามีทุติยามปิธรรมังสรนังคายฉามีทุติยามปิสังฆังสรนังคายฉามีตติยามปิพุทธัง ังสรณังคาชามิตติยามปทธัมมังสรณังคาชามิตตยามปิสังฆังสรณัคาชามิ อิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณสัมปันโนสุขโตโรขวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารติสัตธาเทวมนุสานังพุโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธรรมวสันติติโกะ อาริกัวเอปาสิโกัวโอปัยญิกัปัจจตังเวทิตาผัววิญญูเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง คโฆยติทังจาตาริปุริสยุคานิอัต r ปุริสปุค a ลาเอสัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทาคินยอัญชรีกะระนิโยอนุตตังปุญญะเขตังโลกัสสาติ

เดงขอรับปนาเรวะกามาคามาธาทยาคาคานเดสุทานตะเวทินาชิตาวาโมเนตตานเตชะสาภาวะตุเมชยามังคาลานินาราคิ

ยาสาภาวตุเมชยมังคลานิโอเคตะคาคามเทหาทัสสารุนตังทาวันติโยชนปะทังปุริมาละวันตังเอเตกิสังคตมาโนจิตวาหุนิน दे สัจจเวหายามติสัจกวาทเกตงวาทาเปรเปตมานังอิอันทัพูต่างปัญยาปเทปะเลตตอตวามูนทตันเตจสาขวตุแมจยมฆาาเนันทปนันทัพูขังไวพูทางมาเหตเถก

จชะสาภาวัตุเมชยามังคลานิโทคาเทตปุจาเคนะสุธาตหาทางพรามังเวโตเดจเตเมติภะกาพิธานังยานาคาเทนะเวเทนาชิตาวามุเดมโทตานเตจชะสาภาวัตุเมชยามังคลานิเอตาปิโก जय माङ्गयोचनोज न दिने शरदे मतान् देहितवान् कविविधान्योपानवानि सुखं गज कमय न

गानाथन हेवा अहं विचय ह विचय सुचयमा कल अपराजितपेशे सधवि पोर अभिषे के सभो धना कात पग सुम कतम सुमङ्गलम् สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัจะสุเยถังปรามจาริสุปัฏฐานกินังกายกรรมามาจากรรมามปาตังกินังปาตังกินังมโนกรรมามาณิเทตเปตปาตังกินังปาตังกินังนิกาตวานลพันตัง पाथे कि ภวตุสาพมังกลังราคันตุสาพระเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตภวตุสาพมังกลังราคันตุสาพระเทวตาสาพระัณมานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตภวตุสาพมังกลังราคันตุสาพระเทวตา สัพพสังฆานุยอาเวนะสธาสดีเมอาวันตุเตกะระเนียมะทักุสเลนายันตังสันตังปะตังอาพิสเมตสากโกอุโชตะสโมโตตะสุโมโตจะสโมโต Shimb

्यानाय मान्या सतो जयमानाय धोताम् आयुषा एक गोतमनुराग्य एवं पिशाोते सुमानसं भावये अपरिमानां कृतं तसा फरोमिं मानसं भावये अपरिमानां गोताम् यानो वा यावता सविहतमेत एतां सति कथयमेतां विहारान्मुदे चानुपपामसे रवाधा सनेन सम्पान्नो कामे सुविनय केतान्नहि साधुकाशयं นาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณามานีนพภรัตสีสะหัสสะสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนาพุทธะบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีธานังวารังคันทังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆาอูเชมี อังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิพุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากเวรอพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากอุปสรรคอันตรายทุกปวงอะนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกขภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอพยาปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทําแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทําแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาขนาญยากและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทินอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบนนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมเครุปัชชายาจริยานางโหตุสุขิตาโหตุเครุปัชชายาจริยาขอส่วนบุนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทัง like ส,สัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั Nir ้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเวรินังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพัสตานางโหตุสุขิตาหตุสัเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ร่วมเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน